Hey now, hands up, that's the way we like to. Check that booty, make it roll, drop it, drop it on the floor.
สวัสดีครับเพื่อนๆผมบีนะครับก็วันนี้เนื่องจากตาแดงนะครับก็ขออนุญาตใส่แว่นนะครับผมเนื่องจาก มันคันนะฮะและผมก็เก่านะครับ วันนี้ผมจะมาสอนเกี่ยวกับการเล่นเกมเรือดำน้ำใน TikTok นะครับผมซึ่งเป็นที่นิยม เป็นกระแสมากในตอนนี้นะครับผมก็มีน้องๆขอมาด้วยนะครับ ผมก็เลยทำให้แล้วกันนะครับผมผมเชื่อว่าหลายคนน่าจะทำเป็นแล้วแหละแต่ถ้าใครยังทำไม่เป็นก็สามารถมาดูกันได้นะครับ โอเค ก็ให้คุณเข้าไปในแอป TikTok กันก่อนนะครับผม อ่าเมื่อคุณเข้าไปในแอป TikTok แล้วนะครับผมก็คุณอาจจะหาเพลงที่เขาฮิตกันก็ได้หรือ ถ้าคุณไม่ต้องการหาเพลงผมจะมาสาธิตแบบง่ายๆเนาะ อ่าแล้วก็ เมื่อเข้าไปใน ตรงวิดีโอเมื่อกี้นะครับก็ ไปหาตรง เอฟเฟกต์นะครับผม แล้วก็ไปที่ เกมนะครับ คุณก็เลือกแค่นี้นะฮะ ก็เสร็จแล้ววิธีวิธีการเล่นก็ง่ายๆนะครับผม คุณอาจจะถือมือถืออยู่ แล้วก็ขยับมือถือไปมานะครับผม แบบนี้นะฮะ หรือถ้าใคร มันก็จะมีอีกแบบหนึ่งที่เขานิยมกันนะครับผมก็คือการ ที่คุณตั้ง คุณตั้งมือถือนะฮะแล้วก็ขยับหัวไปมาอ่ะ ก็ประมาณนี้นะฮะ เนี่ยก็ง่ายๆนะครับผมก็มาบอกแค่นี้แหละวันนี้นะฮะ ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับผมก็ ถ้ามันเป็น แนวเกมอะไรแบบนี้ก็สามารถไปหาในตรงหมวดเกมได้นะครับผมก็ลอง ไปลองเล่นกันดูนะครับผมก็วันนี้ก็มาสอนเพียงเท่านี้นะผมง่ายๆนะฮะสั้นๆนะครับผมก็ ถ้าใครนะครับผมชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมเพื่อเป็นการสนับสนุนผมนะครับยังไงก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปกันได้นะครับ ว่าจะให้ผมทำคลิปเกี่ยวกับอะไรไม่จำเป็นต้องเป็นแอป TikTok นะครับผมแอปเกี่ยวเกี่ยวกับอย่างอื่นก็สามารถทำได้นะครับผมก็สามารถคอมเมนต์แล้วก็ทักเป็นไลน์ส่วนตัวแล้วก็ Fanpage ได้นะครับผมสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ